Vad är det här?
เอ่อถุงห่าไหนอันนี้ได้อะไรจ๊ะได้แตงอันนี้ลูกอะไรอะเจ๊อันนี้เขาลูกอะไรปะ
อีหยัง แตงจ้า
เอาไหมเอาไปกินกับน้ำพริก
อ่ะฮะ
ก็ได้ลูกอะไรฮึบ้านเองอะ จำไม่ได้อะ
ไม่รู้อะ
Här bröden.
เอามันมันหวาน
เอาลูกเอาลูกยังไง
ไปลองทำไข่หงส์ ฮะ
นี่ไหมหรือว่าไง
Hallå?
ลูกเดียวพอไหม
ลูกเดียวพอแล้ว
เอาไปลองทำ
เนี่ยลูกเนี่ยเนาะ
อ่ะฮะ มันหวานมันหวาน
มันหวาน
มันหวานฝรั่งมันคือลูก
ลูกอะไรอ่ะ
Mamma.
ฮะ เอาสักลูกสองลูกเฮ้ยว่าไงเอาผักกาดเอาผักกาดแก้วไหมเจ๊
Mamma.
มันเป็นไร ไม่เป็น
ไม่ค่าไม่กล้าพักไม่ค่าพักเรียก อันนี้ไหมเอาลูกน้อยๆก็พอเองเล็กเองไม่หมด
แล้วแต่
ลีเดอร์นี่ของเขาดีอยู่นะเพราะว่ามันพักเขามาสดๆผลไม้ก็มีแตงโมก็มีแต่แตงโมไม่ซื้อหรอกเพราะไม่แม่นหนาของมันก็เลยไม่ค่อยอยากจะซื้อเขาเลย
แยม
Ey, yo.
ถ้าไม่ใช่หนาของมันแล้วแบบเองก็กลัวแบบยังไงล่ะ ข้างในมันยี่บ่มมันไม่ค่อยแดง สาลี่หรือเปล่าใช่ไหม
ชาลี่จ้ะ
ป้าอยากได้ไหมลูก เอาไปดมทำไมเรา
มันหวานกรอบ
หึ วันนี้ไม่ไปแล้วนะร้านไทยไปลีเดอร์นะคะ
Okej, an, Anna.
หนึ่งอัน น้ำมะม่วงฟ้า เอาไหมล่ะลูก เอามาหนึ่งอันแล้วได้ถ้ากิน เอาไม่เอา
อ่ะ
เอาไม่เอา
เอาเอา
เจ๊ เจ๊ หิมะแกยังไม่ละลายเลยใจเย็ดเย็ดใจเย็ดเย็ด
ไม่มันมีมันมีมันมีที่เหมือนใส่น้ำมาลงน่ะ
อ๋อมันมีใส่น้ำลงข้างล่าง
เออ
มันก็ดี มันก็ถูกอยู่ด้วยล่ะอันละสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าบาท
สี่สิบเก้าโคน หิมะยังไม่ละลายเลยค่ะท่านจะซื้อกระถางต้นไม้แล้วใจเย็ดเย็ดนะท่าน
อุ้ยไอ้นี่พี่ยังรออยู่
เป็นตาดีอยู่ดิ เอาเลย
ไอ้ถั่วพี่ยังรออยู่พี่อยากรู้ว่าข้างล่างข้างล่างมันเป็นไอ้นั่นเปล่าวะ
ถั่ว นี่ไงเจ๊ก็อยู่กับหันด้านนี้นี่มันจะมีรูอยู่เนี่ย
ไม่มัน จะมีตัวใส่น้ำหรือเปล่าวะข้างในข้างล่างนะ
เอาตัววัดน่ะนะ
เออ
ไม่น่าจะมีนะ น่าจะเอามือจกดูนะเราคิดว่านะ
ลองลองซื้อไปดูไหมล่ะ
แล้วแต่หล่อนแล้ว
เอาซื้อไป
Kostar sjuttio kronor. Jag har det här.
โอเค Men om du vill ha den, du får den, men du får bara en. โอ้ยกุ้งแช่น้ำปลาเธอ
Jag ska välja.
เจ๊ทำเด้อ เนาะอยากกินอ่ะกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยอือหืออือหือ ดึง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  อือหือกุ้งแช่น้ำปลานะจ๊ะเฮียเปียวทำสดๆเลยนี่มี น้ำจิ้ม อันนี้ซุปขนุนซุปขนุน ใส่งาใส่ ปลาทูน่าใช่ไหมเจ๊
อือฮึ
บอกเลยว่าเนี่ยกินกับผักอะอร่อยอันเนี้ยอยากกินกับผักอร่อยบอกเลย อืม